ตอนนี้เราออกเดินทางจากซิดนีย์มา 5 ชั่วโมงกว่าแล้วครับผม เพื่อจะเดินทางไปเมลเบิร์นนะครับ เป็นจุดพักรถแรกของเรา เหลือระยะเวลาเดินทางอีกประมาณ 4 ชั่วโมงครับ 390 กิโล พอดีมาเจอจุดพักรถตรงนี้มี submarine ครับ ก็เลย ลงมาถ่ายวิดีโอแล้วก็เดิน relax หน่อยครับ เขาบอกว่าเป็นเมืองของ submarine เป็นเรือดำน้ำเก่านะครับ HMAS Otway หรือเปล่าไม่แน่ใจ Holbrook New South Wales เดินไปดูใกล้ๆครับ เป็นเรือดำน้ำจริงนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ใช้งานแล้ว เมืองแบบคลาสสิกมาก นู่นมีเป็นแบบ hotel เก่าๆอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาปั๊มน้ำมันกัน เติมน้ำมันถังแรกกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เมลเบิร์นครับผม ตอนนี้เปลี่ยนคนขับเป็นมือสองแล้วครับ มือหนึ่งหลับ มือหนึ่งหลับใน
3 ชั่วโมง
อีก 3 ชั่วโมงถึงเมลเบิร์นครับ เจอกันที่เมลเบิร์นครับ ถึงเมลเบิร์นแล้วครับ นี่คือสภาพหน้ารถของเราหลังจากกินแมลงมาตลอด 800 กิโล บรรยากาศของเมลเบิร์นยามเย็นครับผม คนเลิกงาน เดินกันพลุกพล่านมาก
คนเยอะมาก
คนเยอะ เราอยู่ที่ Southern Cross Station ครับ วันนี้คงไม่ได้ไปไหนแล้ว เพราะว่าเราขับรถกันมา 9 ชั่วโมง เกือบ 10 ชั่วโมง เพราะว่าเราพักเบรกด้วย
เหมือนนั่งเครื่องกลับเมืองไทยเลย
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวกันต่อพรุ่งนี้ครับ นี่สถานีรถไฟกลาง Southern Cross Station ที่เมลเบิร์นก็จะมีสถานีรถไฟหลายที่มากที่เป็นเหมือนกับ hub เป็นศูนย์รวมของเขา แต่ว่าที่ซิดนีย์โดยมากจะมารวมกันที่ Central Station ที่เดียว ที่นี่มีหลายจุดมาก เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ ด้านล่างของสถานี Southern Cross จะเป็นป้ายรถของ Skybus นะครับ ที่นั่งมาจาก airport ครับ ก็ถ้าใครมาเมลเบิร์นนั่งเครื่องบินมาก็จะต่อรถบัสเข้าเมือง ก็จะมาลงที่นี่ครับผม แล้วก็มาเชื่อมต่อกับรถไฟสายต่างๆ ได้ที่ Southern Cross Station ครับ ถ้ามาพักที่เมลเบิร์นครั้งแรก ก็แนะนำว่าให้หาที่พักใกล้ๆกับ Southern Cross Station ครับ เวลา เดินทางกลับ airport นี้จะสะดวกมาก รถ tram สัญลักษณ์ของเมืองเมลเบิร์นครับ วิ่งอยู่เกาะกลางถนนเลย อาหารมื้อแรกของเราครับที่เมลเบิร์น ข้าวมันไก่ ตอนนี้อยู่ที่ Hardware Lane ครับ ซอยนี้ร้านอาหารเยอะมาก เดินทะลุไป ได้อีก2หัวถนนครับ เมนูที่เราสั่งมาครับผม นี่ข้าวมันไก่ อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
เป็นร้าน
ข้าวมันไก่ไม่มีหนัง แล้วก็ ข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่ ต้ม อันนี้เป็น combo รวมมิตร อันนี้เป็นเขาเรียกว่า Melburnian <laughs> ข้าวมันไก่เมลเบิร์นคนเมลเบิร์น
คือไม่เอาหนังนั่นเอง
แต่ว่ามีนี่ด้วยนะซีอิ๊วดำกับน้ำจิ้มแบบดูไทยมากอ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มซอสพริก แบบบ้านเราเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นซีอิ๊วหวาน
ใช่ ซีอิ๊วหวาน แล้วนี่ก็คือหน้าตาคนกิน ตอนนี้เสียงดังนิดนึงครับกำลังพูดแข่งกัน2โต๊ะ
แล้วก็อันนี้อาหารว่าง
อ่านว่าแล้วก็มี เด็กหลับมาด้วย1คน นี่คอห้อยเลย เดี๋ยวเรารีบกินหน่อยครับ ก่อนที่ สมาชิกเราจะตื่น มาลองดูว่าข้าวมันไก่ที่เมลเบิร์นเป็นยังไงครับ เคยเจอข้าวมันไก่แล้ว ดีใจปะ
ดีใจมาก
<laughs> ถ้าอยู่เมืองไทยคือข้าวมันไก่ แต่ที่นี่มันคือข้าวมันไก่
นี่ตามมาจากรีวิวเลยนะเนี่ย
ไปลุยดีกว่า บรรยากาศ ถนนคนเดินร้านอาหารเต็มเลย เมื่อกี้มีแบบ ร้านเม็กซิโกอ่ะ เป็นข้าวโพดปิ้งแบบ เหมือนบ้านเรามากเลย แต่ว่าเป็นเม็กซิโก
เป็นอาหารเม็กซิกัน
ใช่ เป็นอาหารเม็กซิกัน
เสียง
ที่นี่ชิลเนาะแบบ
ได้ยินเสียงคนพูดไทยตลอด
ร้านอาหารที่นี่มันดูเหมือนจะเยอะกว่าซิดนีย์อ่ะ
อืม
ซิดนีย์นี่คือหากินยากแล้วกลางคืนนะ ตอนนี้เราเดินมาถึง Flinders Street Station แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป ด้านหน้าของ station กัน เป็น สัญลักษณ์ของเมืองเมลเบิร์น แล้วก็จะกลับโรงแรมแล้วครับ วันนี้คงได้แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มกันใหม่ อันนี้คือตู้ถ่ายภาพ เจ๋งอะ
นี่
แบบคลาสสิกเนาะ
เออคลาสสิกมากเลยอะ
เป็นภาพขาวดำ
ทำสติกเกอร์ได้ด้วยนะ
แบบโบราณมาก เขายังเก็บเอาไว้
น่าลองไปถ่าย
เดินมาถึง Flinders Street Station แล้วครับ อันนี้เป็นสถานีรถไฟ สัญลักษณ์ของเมืองเมลเบิร์น ตรงนี้จะเป็นสี่แยกครับ กลางเมือง ก็ ด้านฝั่งตรงข้ามจะเป็นโบสถ์ แล้วก็ ด้านนู้นจะเป็น Fed Square บรรยากาศด้านในสถานี Flinders Street Station ครับ เรากำลังจะลงลิฟต์ ไป โรงแรม อันนี้ไม่ใช่ลิฟต์ อันนี้ห้องน้ำ อันนี้คือลิฟต์นี่
จะเข้าห้องน้ำเฉย ล้อหลุดแล้ว ล้อรถจะหลุดแล้ว
ไม่มีที่กั้นข้าง แล้วทางแคบมันเป็นสถานีเก่า เสียวตกลงไปมาก
ดูไม่ปลอดภัยเลยเนาะ
แล้วแบบพื้นดูเอียงๆด้วยนะ เดี๋ยวจะแบบร่วงลงไปอะรถเข็นนะ
นี่ปล่อยรถเข็นรถเข็นไหลลงไปเลยอะ
ใช่ อันนี้เรารอสถานี แค่ป้ายเดียวเองอะ Flinders Street ไปที่ Southern Cross หนึ่งสถานีอีก5 นาทีมา
เด็กติด
รถไฟ ที่เมลเบิร์นครับ ไปแล้ว ตอนนี้เรา นั่งรถไฟกลับมาที่สถานี Southern Cross แล้วครับ โรงแรมที่เราพัก มีสะพานเชื่อมต่อกับ สถานี Southern Cross เลย สะดวกมาก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family is show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้